เสนอผลงานของมีคุณสุดภาพยนตร์ เพชฌฆาตหน้าเป็น สร้างและกำกับโดยชายมีคุณสุด บทบาทการนำแสดงของสรพงษ์ชาตรี โกวิทวัฒนกุล พอเจตแก่นเพชร อุเทนบุญยง เศรษฐาศิรฉายา วิทูลกรุณาส่วนฝ่ายหญิงก็มีวีนัททิพยจันทร์ เปียทิพย์คุ้มวง มยุราธนบุตรประกายดาวประทุมทาหนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกวันที่ 18 กันยายน ปี 2525 ที่โรงหนังแอมบาสเดอร์ ดาด้าศาลาเฉลิมกรุง เจรามา ศรีย่าน พระโขนงรามา นครหลวงรามา และลาดพร้าวสะพานสอง ในช่วงปี 2525 ที่หนังเรื่องนี้ออกฉายนั้น หนังแนวนี้ยังขายได้อยู่นะครับพระเอกหลายคนแล้วก็เป็นหนังคิวบูซึ่งต่างจังหวัดนั้นต้องการมาก สมัยนั้นถ้าพูดถึงหนังเรื่องนี้นะครับเพชฌฆาตหน้าเป็น คนก็จะจำอยู่แค่คนเดียวแหละครับเรียกว่าโดดเด่นขึ้นมาในหนัง ก็คือคุณเศรษฐาศิระฉายานะครับเรื่องนี้จะโกนหัวนะครับบวชเป็นพระก่อนนะครับจากนั้นก็สึกออกมาแล้วก็กลายเป็นนักบวชที่ออกตามล่าคนที่ฆ่าอาจารย์ แล้วก็ฆ่าคนที่เขารัก นั่นแหละครับเขาถึงเป็นเพชฌฆาตหน้าเป็ดปัจจุบันหนังเรื่องนี้ยังหาดูได้นะครับเพราะออกเป็นแผ่น VCD แล้ว แต่สำหรับภาพที่ท่านกำลังดูอยู่นี้นั้นเป็นภาพที่ได้มาจากกรุฟิล์มของโรงหนังปงรามา จังหวัดพะเยานะครับ ตอนนั้นพวกเราไปเหมาฟิล์มออกมาทั้งหมดเลยนะครับก็ได้ทั้งหนังจบเรื่องแล้วก็หนังตัวอย่างนะครับ ก็นำมาแปลงเป็นไฟล์ดิจิตอลเพื่อการอนุรักษ์ วันนี้ก็เลยนำภาพตัวอย่างนะครับที่เหลือจากสมัยก่อนเขาเรียกว่าเป็นกากฟิล์มนะครับก็ฉายมานานนะครับเส้นฝนก็เริ่มจะขึ้นเล็กน้อยแล้วนะครับ นำมาบันทึกไว้เป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่านี่คือ หนังตัวอย่างเรื่องเพชฌฆาตหน้าเป็นนั้นคุณโกวิทวัฒนกุลนะครับ ที่ออกฉายจริงในปี 2525 และหนังตัวอย่างลักษณะนี้ ปัจจุบันเรียกว่า หาดูได้ยากนะครับเพราะว่าพอหมดรุ่นของหนังตัวอย่างนะครับเขาก็จะเก็บออกบางทีก็ทิ้งไปเลยนะครับไม่เหมือนเจ้านี้นะครับที่เอาหนังตัวอย่าง รวมๆกันใส่ม้วนเดียวกันไว้นะครับ มาดูฉากนี้นะครับฉากนี้เป็นการโฆษณาอย่างหนึ่งนะครับคุณพูลสวัสดิ์ทีมากร แล้วก็คุณชายมีคุณสุดนะครับที่เป็นผู้กำกับเรื่องนี้นะครับ ก็ทำเป็นฟอร์มว่าจะระเบิดรถเบนซ์ทิ้งทั้งคันแล้วคุณชายมีคุณสุดก็จะบอกว่าจะระเบิดทำไมล่ะครับก็เป็นหนังตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับที่แปลกนะครับที่ ผู้สร้างผู้กำกับก็คือคุณชายมีคุณสุดนั้นโผล่เข้ามาในเนื้อฟิล์มหนังนะครับแล้วก็พูดถึงหนังที่ตัวเองทำไว้นะครับ นี่เป็นฉากเลิฟซีนเล็กๆนะครับระหว่างคุณโกวิทวัฒนกุล กับคุณเปียทิพย์คุ้มวงนะครับ แต่ที่แปลกอย่างหนึ่งนะครับในฟิล์มหนังตัวอย่างนี้นะครับไม่เห็นหน้านางเอกนะครับฝ่ายหญิงอีก2คนนะครับก็คือคุณวีนัททิพยจันทร์นะครับกับคุณ มยุราธนบุตร เข้าใจว่าฟิล์มหนังตัวอย่างอาจจะขาดหายไปนะครับเพราะว่าวิธีการทำหนังตัวอย่างนั้น จะต้องโชว์ดาราเด่นๆนะครับโดยเฉพาะพระเอกนางเอกนั้นต้องโชว์ให้หมดนะครับไม่งั้นก็จะขายลำบากนะครับ นี่ครับที่ผมบอกว่าเป็นฉากจำนะครับคุณเศรษฐาศิรัชฉายา รับบทเป็นนักบวชนะครับที่มีอาวุธก็คือ เขาเรียกอะไรล่ะครับไอ้มีดเหมือนมีดฟันหญ้าเล่มนี้แหละครับ ออกตามล่า แล้วก็เวลา เรียกว่าเวลาฆ่าเสร็จนะครับก็จะมีบทสวดนะครับจะพูดถึงธรรมะธรรมโมนะครับ ก็เป็นมุกของหนังอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้คนจำ และนี่ก็คือหนังตัวอย่างเรื่องเพชฌฆาตหน้าเป็นนะครับจากกรุฟิล์มของโรงหนังปงรามา จังหวัดพะเยา